ครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับเต็มไปหมดเลยดูสิครับมีอะไรบ้างมาดูกัน อันนี้เรียกว่า truck รถดำนะครับ นี่รถดำ นี่อันนี้ก็ เป็น กังหันลมนะครับ กังหันลม นี่แล้วก็มี cow วัวนั่นเองครับ อันนี้ก็ crocodile frog คือกบ พี่ตาตักน้ำมาในนี้ให้หน่อยสิ เนี่ยใช้อันเนี้ยใช้อันใหญ่เนี่ย เนี่ยใส่น้ำอันนี้ให้เต็มเลย เนี่ยเนี่ย เนี่ยรดน้ำนะครับ เอา ไม่ออก อันนี้เรียกว่า buffalo อันนี้เรียกว่า dog สุนัข นี่ ไทรเซราทอป โอเคสำหรับนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย